อ่าบรรยากาศฝนตก ฝนตกหนักมากเลย เป็นจังไดเนาะบรรยากาศวันนี้ฝนตกประมาณตอนนี้บ่ายสามโมงพี่น้อง มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่ตลาดเสรีพุทธมณฑล สายหาเนาะพี่น้องเนาะ สิรอดฝนบ่เนาะมื้อนี้เนาะอีหล่าเอ้ย มาแก้มือรอบที่แล้วก็ยกเลิกไปเอา มื้อนี้มาแก้มือวันที่แปด ตุลาคมนี่มาแก้มืออีกรอบ แต่ว่าในขณะนี้แถวเทียนทะเลบางขุนเทียนนี่แหละพี่น้องเอ้ยฝนตกอย่างแห้งเลยนี่ โอ้พุ่นนะ พุ่นนะ เบิ่งฝนพุ่นนะเบิ่งเม็ดฝนพี่น้องเอ้ย อ่า สิรอดบ่น้อสาวน้อยเฮามื้อแลงนะ พุ่นนะ ถ่ายจากหน้าบ้านนี่สิพี่น้อง เทียนทะเลเก้าทับหนึ่ง เป็นจังใดน้อพี่น้องบาดเพิ่นเนาะ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา ขอให้ปลอดฝนเด้อตกช่วงนี้ค่ำมาจักตกจักชั่วโมงก็เซาเด้อ ขอให้อีหลาปลอดฝนเด้ออุ้งอิงเอ้ย ถ้ามื้อแลงบ่ได้แสดงนะบ่ได้แสดงอยู่ ตลาดเสรี อันนี้ก็บ่ต้องมาอีกละ เลิกบ่ดีละถ้ามาสองรอบยังเจอฝนอยู่ เปลี่ยนหม่องลงรถ ฝนให้ตกแห้งมาเรื่อยๆพุ่นแหม โอ้ยฝนพี่น้องเอ้ย เม็ดฝนแหม เออ บรรยากาศหน้าห้อง หนุ่มภูลังกา ในขณะตอนนี้พี่น้องบ่ายสามโมงฝนตกอย่างหนักมากเลย ว่านะโอ้ เอาเสือลงมาหนักๆบังรอด ทั้งคุณกับเบิ้งพี่น้อง ว่านะ ตายตายตาย ตกจากชั่วโมงก็พอเด้อก็สิตกก็ได้ สงสาร แผนกคอนวอย ตั้งแล้วก็รื้อตั้งแล้วก็รื้อบ่มันก็บ่ไหวดิ ตั้งแล้วบ่ได้แสดงพุ่นพี่น้องตึก ตึกขนาดสูงเจ็ดแปดชั้นพี่น้อง แปดชั้น ตึก ซี เจ พี่น้อง มื้อแลงก็ผู้ใดสิไป ให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงกำลังใจอีหล่าอุ๋งอิ๋งก็ พุทธมณฑลสายห้าเด้อพี่น้องเด้อตลาดเสรีเออ ไปหาแรงใจกันได้มื้อแลงก็ได้ขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝน อย่ามีอุปสรรคเด้อมื้อแลง เออ คันอยากตกอีหลีก็มาตกทางพี่ละ ตกโลดทางนี้บ่ว่าดอก เออ โอ้ ร้อนตกแฮงพู้นน่ะเสียงฟ้าพี่น้องเอ้ย จะรอดบ่รอดมื้อแลงมาลุ้นกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่า ถ่ายสดๆนะครับนี่ตอนบ่ายสามโมง ฝนตกหนักมากเลย ฟ้าก็ฮ้องฮึมๆ อืม ถือลงมาถือลงมาให้มันหมด แล้วก็แดดออกบาดทีนี้ โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ อ่อนลงแน่แล้วอ่อนลงแน่แล้ว